สวัสดีจ้าทุกๆคน มื้อนี้ป้าออก็มาเว้าเรื่อง episode สี่สี่ต่อจ้า แว่นตาก็เหลียวบ่เห็นโอ้ กระเป๋าน้ำร้อนจ้า กระเป๋าน้ำร้อน เพราะว่า ป้าเจ็บจนว่าอั่นพู้น กินกาแฟไปนำ ช่วงที่อยู่กับลุงยอนเนาะ ช่วง ช่วงที่เช่าบ้านอยู่เนาะ สองปี สิเว้า สิเว้าย้อนหลังให้ฟังเนาะ ช่วงนั้นที่ว่า ก็เฮ็ดงานไปก็ตั้งแต่ เข้างานแปดโมงเช้าเนาะ เลิกเลิกก็เกือบสาม สามโมงครึ่งน่ะ สามโมงครึ่งเกือบสี่โมงแลง ช่วงนั้นก็เมื่อยเนาะ เฮ็ดงานแล้วก็เมื่อย แล้วทีนี้ช่วงนั้นมันสิมี มีลูกสาวเพิ่นมาอยู่นำ อะ สองอาทิตย์ อยู่กับแม่สองอาทิตย์ อยู่กับเราสองอาทิตย์ ลูกสาวคน คน คนใหญ่ สิบสองปี คนน้อยสิบปี ทีนี้เวลารู้สึก เพราะว่าตอนนั้นเนาะ ป้าก็เมื่อยเนาะ ตอนนั้นเมื่อยเฮ็ดงานแล้วก็เฮ็ดงานร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปเฮ็ดงานบ้านอยู่สองสามหลัง เอ่อ พอเฮ็ดงานแล้วแล้วเนาะ กลับมาก็ต้องมา เฮ็ดกับข้าวให้กิน เฮ็ดกับข้าวให้ลูก ให้ ให้ลูกเพิ่น ให้ลูกเลากินเนาะ คน คนใหญ่กินแบบหนึ่ง คนน้อยกินแบบหนึ่ง พ่อมันกินแบบหนึ่ง อาหารยะ อาหาร อั่น ป้าอีกอันหนึ่ง เมื่อยเมื่อย บอกตรงว่าเมื่อย เลิกงาน เลิกงานมาสี่โมง สั่วสิได้นั่งพักผ่อนก็ทุ่มหนึ่ง ทุ่มเกือบสองทุ่ม นั่งพักผ่อน แล้วก็เข้าไปนอนสี่ทุ่ม เพราะว่าต้อง ต้องเฮ็ดงานเนาะ ต้องเข้าเฮ็ด ต้องเฮ็ดงาน นั่นแหละมีความรู้สึกว่าเมื่อย แล้วอีกอย่าง เด็กน้อยฝรั่งเนาะ เขาบ่ค่อย อั่น ก็บ่รู้นะว่าเด็กน้อยบ้านเรามันเป็นจั่งใดนำเนาะ แต่ว่าเด็กน้อยฝรั่งนี่มัน มันบ่เก็บ มันกินแล้วมันบ่เก็บ เราต้องเก็บให้ตลอด มันกินแล้วมันก็วางไว้ วางไว้ทั่ว เสื้อผ้าหน้าแพร เขาก็เวลา เอ่อ กางเกงยีนส์จั่งซี้ เวลาเขาถอด เขาก็ถอดแบบครึ่ง ครึ่งขาน่ะนะ ให้มันพันอุ้มลุ่มอยู่ครึ่งขา เวลาเราซักเราก็ต้องไปปิ้นให้เขาเนาะ มีความรู้สึกว่า อืม มันคือยากแท้น้อ เฮ็ด อั่น ถอดกางเกง ถอดให้มันครบบ่ได้บ่หั้นนะ มันเป็นที่ว่าเราเฮ็ดงานมาซ้ำซ้ำซ้อนเนาะ แทน แทน แทนที่ แทนที่เราสิ อั่น เวลาซักผ้าเนาะ เราก็สิยัดเข้าไปเลยจั่งซี้ ยัดเข้าไปเลยจั่งซี้ บ่ต้องมานั่งปีนนั่งแงะ แล้วก็ถุงท่งถุงเท้านี่ก็องลุงเองเลงก็อยู่จั่งซั้น มันบ่เรียบร้อย เมื่อย ปากเปียก ก็เราก็บอกบ่ได้เนาะ เราบอกแต่พ่อมันหั้นแหล้ว พ่อ บอกพ่อ พ่อก็ไปบอก เขาก็เฮ็ดให้อยู่เทื่อสองเทื่อ ต่อไปเขาก็บ่เฮ็ดให้คือเก่า เขาก็ถิ้มเอเล่คือเก่า เป็นมงเป็นเมนมานี่เขาก็บ่พัน เขาก็บ่ห่อบ่พัน เขาก็สิถอดออกมาแล้วก็สิปะถิ้มเปะ ถิ้มเปะใส่ขยะโลด เวลาเราไปถิ้มขยะเราก็เปิด โอ้ย เบิ่งบ่ได้ กลิ่นก็ กลิ่นก็ กลิ่นก็เหม็น เลยมีความรู้สึกว่า โอ้ คือเมื่อย คือเมื่อยแท้น้อ คือเป็นตาอันนั้นแท้น้อ ก็เลยแบบ แต่ว่าก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ เพราะว่าลูก ลูกเขาเนาะ แล้วก็กฎหมายมันเป็นจั่งซั้นเนาะ เพราะว่าและอีกอย่างกฎหมายอยู่นี่เพิ่นน่ะเคร่งครัดเนาะ แล้วร้ายลูกบ่ได้นะ ร้ายลูกบ่ได้ ห้าม ห้ามตี ห้ามร้าย แล้วก็นั่นแหละ มันเป็นจั่งซั้นแหละ ทีนี้เราก็ เราก็ทนเอาเนาะ เราก็อดทนเอา ก็บ่จ่มดอก ก็ว่าก็จ่มแด่ แต่ว่าก็เมื่อย แล้วทีนี้มันก็อยู่ไปอยู่มาเนาะ ก็เลย ทีนี้ก็เลยช่วงนั้นคิดก็สิหันหา หันหาซื้อบ้านนำนั่นแหละ ก็เลยคุยกันตกลงกัน คุยกันไปคุยกันมาเนาะ ได้ยิน อั่น บอกตรงเด้อ ช่วงนั้นป้าก็เป็นคนบ่ดีปานใดดอก เป็นคนจิตใจบ่ค่อย บ่ค่อยกว้างขวางคือตอนนี้ดอก <laughs> ตอนนี้จิตใจกว้างขวางแหน่อยู่ ตอนแต่ก่อนจิตใจแคบ แคบอยู่ เพราะว่าไอ้ความที่เราเมื่อยเนาะ เราก็บ่ได้ว่าเราเป็นนางฟงนางฟ้าเนาะ เราก็นั่นอยู่ เมื่อยก็เมื่อยเฮ็ดงานว่าซั้นเนาะ ทีนี้ได้ยินว่า อั่น ได้ยินว่าลูกสาวเพิ่นว่า ถ้าพวกเจ้าไปซื้อบ้านอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่า เพราะว่าบ้านป้าอยู่ อั่น เมือง เมืองนี้มันสิชื่อโมนเดอเนาะ โมนเดอแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็มันก็สิเป็นเวสเนส แต่ว่าขึ้น ขึ้นเรือไป อีกฝั่งหนึ่งมันก็สิมีเกาะเอาครา เกาะมิตซุน เราก็คำนวณเบิ่งเนาะว่าไปไสดีน้อ ไปเกาะเอาคราหรือไปเกาะมิตซุนหรือเปล่า หรือว่าไปเวสเนส หรือไปอันใดดีน้อ ก็ว่าซื้อบ้านอยู่โมนเดอนี่บ่ได้ เพราะว่ามันแพง แพงหลาย ตอนช่วงนั้นเราบ่มีปัญญา เราบ่มีเงินหลายขนาดนั้นเนาะ ก็เลยคิดไป ทีนี้ได้ยินลูกสาวเพิ่นว่าถ้าพวกเจ้าไปซื้อบ้านอยู่อีกเกาะฝั่งหนึ่งนั่นน่ะ ข้อยบ่ไปอยู่นำ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ บ่ไปอยู่นำ ไอ้เฮานี่ก็เอ๊ะ ได้ยินว่าเขาบ่ไปอยู่นำก็เลยพาอั่น ผัวไปซื้ออั่นอยู่อีกเกาะหนึ่ง ไอ้ตาลุงยอนนี่ก็เชื่อเมีย เมียไปไสไปนำเบิดเพิ่นว่าเนาะ ข้อยเชื่อเจ้าเพิ่นว่าไปไสก็ไปนำ อืมก็เลยเออก็เลยไปซื้อบ้านอยู่อีกฝั่งหนึ่งเกาะฝั่งหนึ่ง ตอนซื้อบ้านน่ะ เราบ่ได้เบิ่งเลยแหละบ่ได้เบิ่งเลยไปซื้อบ้าน ซื้อบ้านแบบบ่เบิ่งน่ะ แต่ว่าแต่ว่าก็ได้ราคาถูกเขาติดป้ายราคาละหนึ่งล้าน ล้านสี่แสนห้าหมื่นเนาะ ป้าซื้อได้หนึ่งล้านหนึ่งแสน ห้าหมื่น มันลดมาสี่แสนนั่นน่ะ ก็เลยตกลงเอาเลย พอไปเบิ่งเออมันก็โอเคมันก็งามอยู่ก็พอใจอยู่บ้านหลังนั้นน่ะแต่ว่ามันกว้างมันใหญ่ ทีนี้ พอซื้อแล้วเนาะ ทีนี้พอพอซื้อแล้วพอพอซื้อฝั่งนั้นแล้วเนาะแล้วก็ ที่ไหนได้เขาก็ตามไปคือเก่า <laughs> ตามไปอยู่นำคือเก่า แฮ่งหนักกว่าเก่าเพราะว่า เพราะว่าโรงเรียนเขาน่ะอยู่อยู่อยู่ฝั่งโมลเดอเนาะ โรงเรียนอยู่ฝั่งโมลเดอ ทีนี้แต่ว่า พวกพวกพวกป้าย้ายไปอยู่อีกเกาะหนึ่งเนาะเกาะนั้นต้องขึ้นเรือเนาะ แฮ่งหนักกว่าเก่า ไหนสิค่าเรือ ทั้งสองคน ค่าเรือค่ารถค่าน้ำมัน ค่ากินค่าอยู่สารพัดเพิ่มอีกต่างหาก ก็เออก็ทนเอาอยู่หั้นอยู่หั้นสามปี บัดนี้รู้สึกว่า สงสัยเด็กน้อยเขาเมื่อยแล้วเนาะเพราะว่าเขาขึ้นรถขึ้นขึ้นเรือนำเขา เขาก็สิเมื่อยละมั้งแม่เขาก็เลยมามาคุยคุยกับพ่อ ว่า บ่อยากให้ลูกอยู่นี่แล้ว แต่ว่า บ่อยากให้ลูกอยู่นี่แล้วสิเฮ็ดจั่งใด สิเอาสิเอาลูกกลับคืน แต่ว่าต้องแลกกับว่า เอ่อเราต้องจ่ายเงินเขาเพิ่มเนาะทีนี้แกก็ไปเดินเรื่องเอาเอา เอาเงินเพิ่ม จาก จ่ายจ่ายเดือนละพัน จ่ายให้เขาเดือนละพันกว่าเป็นเดือนละหกพัน หกพัน หกพันโอ้โอ้ my god เงินเดือนลุงประมาณหมื่น หมื่นเจ็ดหมื่นแปดเนาะตอนนั้น เอาไปหกพันแล้วเหลืออยู่หมื่นเท่าใดหมื่นสองในสิค่าบ้านค่านั่นค่ารถค่าลาค่าเรือค่าสารพัด ตอนนั้นป้าก็โอ้อุกใจอีกเด้ทีนี้ เพราะว่าทุกอย่างมันก็สิไม่ตกอยู่กับป้าเนาะ ทุกอย่างน่ะทีนี้ก็ ทีนี้ก็เลย แล้วอีกช่วงนั้นน่ะมันก็ก็เริ่มก็เริ่มเจ็บเนาะเริ่มเจ็บเริ่มปวดเริ่มเริ่มเจ็บนำอันเนี่ยเฮ็ดเฮ็ดงานหลายนะมันก็เลยเริ่มเสื่อม เริ่มเจ็บเริ่มปวดทีนี้ก็เริ่มป่วย แต่ว่าเริ่มป่วยแต่ว่าก็เฮ็ดงานอยู่อันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราก็ต้อง เราก็ต้องข้ามเรือคือเก่าเนาะห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เมื่อยคือเก่าแหล้วเนาะแล้วก็ค่าใช้จ่ายมันก็บ่ลดบ่ลดลงเนาะ ทีนี้ก็เลย ทีนี้ก็เลย ตัดสินใจ ขายบ้าน อยู่หั้นมาสามปีอยู่หั้นสามปี ตัดสินใจขายบ้านทั้ง ใจหนึ่งก็บ่อยากขายใจหนึ่งก็อยากขาย ที่อยากขายเพราะว่า ค่าค่าใช้จ่ายมันหลายเพราะว่าเพราะว่าต้องจ่ายเพิ่มต้องจ่ายค่าลูกเลาเพิ่มอีกหกพันเนาะ ไหนสิค่าเรืออีกมันก็เลยโอ๊ะป้าก็เลยแบบ แล้วร่างกายเจ้าของก็เริ่มบ่ดีมันก็เลยแบบรู้สึกว่าห่อเหี่ยวรู้สึกบ่มีความสุข อยู่หั้นก็ไปก็แบบ รายจ่ายก็หลาย แล้วก็เมื่อยนำเมื่อยที่ต้องนั่งรถนั่งเรือทุกมื้อทุกมื้อ บัดนี้จุดจุดที่ป้าป้ามีความรู้สึกว่าป้าผิดอยู่ ป้าเฮ็ดให้ชีวิตครอบครัวพัง ก็คือ ป้าขายบ้านนี่แหละขายบ้านแล้วก็บ่ซื้อบ้านต่อปกติพูดถึงว่าถ้าถ้าเราขายบ้านน่ะเราซื้อเราซื้อบ้านต่อเนาะ เราสิมีเอ่อเขาเอิ้นว่าหยังน้อ เราสิมีเอ่อพลังมีอันนั้นใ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 นวงการของอั่น ในวงการบ้านน่ะเนาะเราสิมีอั่น อิหยังก่อน้อเขาเอิ้นว่าหยังโอ้เว้าบ่ถูก อั่นเราสิมี power เราสิมีแบบเอ่อเพราะว่าเราสิมีประวัติการจ่ายเงินการผ่อนบ้านผ่อนหยังเรา แต่ทีนี้ พวกเราเราสิมีเราสิเข้าในระบบของอั่น ของวงการวงการบ้านแล้วแล้วหั้นนะ แต่ว่าป้าขายบ้านแล้วป้าบ่ซื้อบ้านต่อ บัดนี้อั่น พากันไปซื้อบูบีนซื้อรถบ้านเนาะรถบ้านความคิดจั่งใดบุจั่งซั้นน่ะแบบ ก็นั่นอยู่แต่ว่า สามีก็ตามใจอีกอะพะลุงย้อน ตามใจบ่เคยขัด นี่แหละ ทีนี้จนตอนนี้ป้าคิดว่าป้าป้ามีความรู้สึกเอ่อรู้สึกผิดรู้สึกผิดที่ว่าพาเลา พาเลาพังเนาะพาเลาพังแต่ว่าเลาก็ว่าบ่เป็นหยังดอกข้อยไปไสก็ไปแหละข้อยเพราะว่าข้อยรักเจ้าเพิ่นว่า หือ บัดนี้อั่น ก็เลยก็เลยซื้อรถบ้านรถบ้าน ทีนี้ก็เคว้งคว้างอยู่ สี่ห้าเดือนเดะสี่ห้าเดือน ก็จักสิเอาจั่งใดดี ก็เลยย้ายกลับคืนมาอยู่หม้องหม้องเฮ็ดงานหม้องเก่าเมืองโมลเดอคือเก่าเนาะ เพราะว่ามันสิได้ใกล้แล้วมันก็สิได้แบบสำบายขึ้นสิบ่ต้องจ่ายค่ารถค่าเรือค่า ค่าอั่นน้ำมันค่านั้นแพง ทีนี้ก็เลย ก็เลยย้ายนั่นล่ะคืนมาหม้องเก่า.